มีรอยยิ้มกระชากหัวใจทำให้แฟนละครอินกันจนจิกหมอนสำหรับก๊อต จิรายุที่หลังจากขึ้นสำมะโนครัวว่าอิสระอย่างเป็นทางการทางเช้น สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ไม่รอช้าเป็นเสือปืนไวคว้าตัวมาร่วมงานเป็นที่แรกในบทบาทของอำพลที่ดีต่อใจมากๆแถมดีไซน์การแสดงของก๊อตได้มีเสน่ห์ดูเป็นเด็กนักเรียนนอกที่กวนทะเลนแต่สุภาพแบบลูกคุณหนูได้อย่างไม่ติดขัดจนแฟนเทใจให้เต็มสิบไม่หักเพราะเห็นความแตกต่างจากผลงานเรื่องก่อนๆที่ผ่านมาอย่างชัดเจนทำเอาแฟนๆตกหลุมรักแบบเต็มๆงานนี้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากว่าต้องขอบคุณเชน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพี่ชอตมากๆนะครับที่ยื่นบทของอำพลมาให้สำหรับเรื่องนี้ทำงานการบ้านหนักอยู่ครับถามว่ายากตรงไหนอาจจะยากตรงที่เราต้องใช้สายตาสื่อสายเยอะแต่ผมก็ตั้งใจแสดงเต็มที่เพราะที่ผ่านมาผมจะได้รับบทที่ดุดันเหี้ยมเกรียมโหดเหี้ยมแต่พอเรื่องนี้มันทำให้เราได้เปลี่ยนบุคลิกตัวละครตัวนี้มีมิติหลายอย่างให้น่าเล่นแล้วก็ดีที่ได้มาร่วมงานกับนางเอกในดวงใจของผมเลยพี่นุ่นวรนุชแล้วก็ยิ่งปลื้มขึ้นไปอีกที่ตอนนี้ก็มีกระแสจับคู่กับพี่นุ่นเป็นคู่จิ้นขึ้นมาบ้างแล้วครับแต่หลังจากนี้จะจิ้นหรือไม่จิ้นฝากติดตามชมกันด้วยนะครับกระเช้าสีดาทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที